Drive to ความรู้เสิร์ฟถึงรถ
สวัสดีทุกท่านนะครับมาพบกับรายการ Drive Thru ความรู้เสิร์ฟถึงรถนะครับ วันนี้เป็นตอนที่ 3 นะครับที่เราอยู่กันมาในช่วงของรายการที่เราตั้งใจจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถ เรื่องของยานยนต์ เรื่องของข่าวสารเทคโนโลยียานยนต์ต่างๆนะครับที่สามารถนำมาแลกเปลี่ยนกันได้ในช่วงของรายการนะครับ ก็ก่อนอื่นเอ่ยและฮะก่อนที่จะเริ่มรายการก็ต้องขอบคุณทาง Fit Auto ก่อนเลยนะฮะ ทาง Fit Auto จัดแคมเปญโปรเด็ดท้ายปีช่างดีต่อใจนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง PTT Lubricants ฟรีไส้กรองและค่าแรงนะครับ และมีโปรยางซื้อ 3 แถม 1 และฟรีโปรแกรมดูแลยางจาก Fit Care อีกด้วยนะครับ ผ่อน 0%นานสูงสุด 10 เดือนนะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆ ที่ดีอีกมากมายนะครับ ไปเจอกันได้ที่ Fit Auto นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2566 นะครับ หรือติดต่อ call center Fit Auto ได้เลย 1365 นะครับ 1365 Contact Center Fit Auto นะครับ เอาล่ะสำหรับวันนี้นะครับในช่วงของรายการ Drive Thru ความรู้เสิร์ฟถึงรถนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ วันจันทร์กับวันอังคาร ผมและก็คณะสื่อมวลชนเนี่ยได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปกับทาง Great Wall Motor นะครับในการทดลองขับรถที่เขาเพิ่งเปิดตัวกันสดๆร้อนๆแล้วก็เพิ่งขายไปเมื่อวันอังคารเริ่มส่งมอบไปเมื่อวันอังคารนะครับกับเจ้า Tank 300 นะซึ่งเป็น hybrid ไฟฟ้านะ hybrid SUV นะก็คือเป็นรถที่เติมน้ำมันได้ แล้วก็มีแบตเตอรี่ในการเพิ่มสมรรถนะของรถอีกด้วยนะครับ Great Wall Motor พาคณะสื่อมวลชนนะไปร่วมทดลองขับเจ้าแท้ง 300 ทั้งบนถนน on road ก็คือถนนทั่วไปที่เราวิ่ง แล้วก็ขึ้นเขายายเที่ยงนะฮะไปลุยในเส้นทางแบบออฟโรดนะครับซึ่งบอกเลยว่าได้ประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับตัวผมมากๆเลยนะฮะก็ใครที่มีคำถามนะฮะในช่วงที่ 2 ของรายการเดี๋ยวเรามาตอบ Q&A กัน ไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับรถออฟโรดรถคันนี้หรือว่าคำถามอื่นพิมพ์มาไว้นะครับไม่ต้องเกรงใจช่วง Q&A เดี๋ยวเรามาคุยกัน แต่ว่าตอนนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากพี่ในแวดวงของสื่อมวลชนสายยานยนต์นะที่วันนี้จะมาร่วมพูดคุยกันนะครับคุณสินธนุจำปาศรีนะหรือคุณช้างนะฮะกองบรรณาธิการจากเว็บไซต์ checkraka.com อยู่ในสายกับผมนะฮะคุณสินธนุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยที่วันนี้สละเวลามาเดี๋ยวมาคุยกันว่าในช่วงจันทร์กับอังคารเราไปเจออะไรกันมาบ้างนะฮะ
ยินดีครับยินดีเลยครับ
ก่อนอื่นนะฮะ คุณสนุแนะนำตัวหน่อยตอนนี้ทำอยู่ที่ไหนประสบการณ์ในวงการนี้เป็นยังไงแนะนำให้รู้จักกันหน่อยฮะ
ครับก็เป็นชื่อช้างนะครับอยู่ Car Guru Thailand by checkraka นะครับหรือว่าเว็บไซต์ checkraka นี่แหละครับก็ เป็นกองบรรณาธิการนะครับก็อยู่วงการทดสอบรถมาน่าจะ10 กว่าปีแล้วตั้งแต่สมัยทำนิตยสารที่ไทยไดเวอร์ครับแล้วก็ย้ายมาประจำที่ checkraka ครับผม
ครับเว็บไซต์ checkraka นี่จริงๆมีหมวดอื่นด้วยแต่ว่าคุณช้างนี่อยู่หมวดของออโต้ก็คือยานยนต์อย่างเดียว
ใช่ครับเป็นรถยนต์จริงๆผมก็มีมอเตอร์ไซค์ด้วยแต่ว่าทำทั้งสองอย่างเลยแต่ว่ารถยนต์เนี่ยก็คือสัมผัสประสบการณ์มามากกว่ามอเตอร์ไซค์ครับผม
ครับครับครับแต่ผมบอกครั้งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังตรงนี้เลยว่าเวลาผม ลงภาคสนามนะแล้วไปสัมผัสการทดลองขับเนี่ยเราสองคนก็ไปพร้อมกันมาที่จีนแล้วรอบหนึ่งนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ได้เจอคุณช้างเนี่ยในสนามทดสอบในหลายๆค่ายที่เขาจัดก็ได้มีโอกาสไปเจอกันนะครับ
ครับผม
แต่ว่าเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเจ้าแท้ง300นะฮะที่สดๆร้อนๆเลยเพิ่งไปกันมาจันทร์กับอังคาร
อืมครับ
ก่อนอื่นเลยแนะนำนิดนึงว่าแท้ง300มันเป็นรถแบบไหนแล้วก็มันเหมาะกับใครยังไงจากที่เราไปลองมาฮะ
แท้ง300เนี่ยจริงๆเขาจะอยู่ในกลุ่มของรถ อยู่ใน segment พวก PPV หรือ SUV เพราะว่าจริงๆแล้วเขายังเป็นรถ body on frame อยู่แต่ว่าเขาก็จะมีความนุ่มนวลคือจะเป็นระบบ coil spring ทั้ง400และขณะนี้ช่วงล่างเป็น five link ด้านหลังก็น่าจะนุ่มนวลอะไรประมาณนี้แต่ว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยคือรูปลักษณ์เขาจะแปลกตาไม่เหมือนใครถ้าสำหรับในประเทศไทยเนี่ย
ฮะ
เราจะมองว่ารถรูปลักษณ์ประมาณเนี้ยมันจะอยู่ในรถที่พรีเมียมที่ราคาค่อนข้างจะสูงสูงเลยถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ถ้าอันนี้นะแว็บแรกที่ผมเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ boxy shape
ใช่ boxy shape
เป็นกล่องกล่อง
จะเป็นตรงกล่องใช่แล้วมันจะเหมือนรถ
อ่า
ฝั่งยุโรปที่เขาจะดูบึกบึนแข็งแรงลุยป่าอะไรเงี้ยเป็นแนวออฟโรดจ๋าๆเลย
อะไรนะคันนั้นเบนซ์ไหมใช่ไหมที่มันสีแบบคันทรงประมาณนี้
เป็น G ถ้าพูดเลยคือประมาณ G หรือถ้าเป็นรถฝั่งยุโรปก็จะเป็น
ฮะ
Ford Bronco หรือว่าจะเป็นจี๊ปอะไรลักษณะนี้ซึ่งเป็นรถที่ระดับพรีเมียมแล้วก็มีความลุยแบบเขาเรียกว่าภาพลักษณ์เขาเป็นความลุยเลยซึ่งเจ้าแท้ง300เนี่ยมันออกมาเป็นภาพลักษณ์แบบนั้นเหมือนกัน
ฮะ อืม อืมแต่ว่าเป็นค่ายจีนใช่ไหมฮะ
แล้วก็ ไม่ใช่จริงซึ่งจริงๆผมต้องบอกเลยว่าเอ้ยอย่าเพิ่งดูถูกเขานะลองมาฟังก่อนหรือลองไปสัมผัสก่อนก็ได้เทคโนโลยีเขาเป็นยังไง
ฮะ อ่า อ่าครับ
ซึ่งโดยรวมเท่าที่เราได้สัมผัสกันเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเขาอะสามารถจะทำรถออกมาได้ค่อนข้างที่จะเทียบเท่ากับ รถแบรนด์ที่เรารู้สึกว่าโอเคอยู่แล้วในตลาดเลย
ครับ
ไม่แย่แต่อาจจะไม่ได้แบบโหดีมากขนาดนั้นนะครับ
อืมครับ
โดยรวมเนี่ยผมมองว่าเขาก็จะมีสมรรถนะมีพวกเทคโนโลยีต่างๆที่ค่อนข้างดีอยู่แล้ว แล้วก็มีฟังก์ชันออฟโรดที่เพิ่มมาก็ถือว่า เหมาะสม
อ่า
กับตัวรถแล้วก็ราคาที่อาจจะไม่ต่ำแต่ก็ไม่ได้สูงจนเกินไป
อ๋อโอ๊ยราคานี่มีประเด็นนะเดี๋ยวตอนท้ายเรามาสรุปเรื่องราคากันเพราะว่า
อืม ครับ
เรื่องของราคาเนี่ยคุยกับ checkraka ไม่คุยเรื่องราคาไม่ได้
อ่า
<laughs> นะเดี๋ยวตอนท้ายเรามาสรุปเรื่องราคากันนะฮะเอ๊ะ
ได้เลยได้เลย
แต่พูดถึงตัวรถที่เราเห็นนะคุณช้างคือ
ครับ
ตอนแรกเนี่ยนะถ้าเราเห็นจากภาพเนี้ยเราก็ดูว่ามันเป็นรถที่ดูถึกๆบึกบึน
อืม
น่าจะลุย
อืม
แต่เชื่อไหมพอตอนที่ผมไปทดลองขับแล้วอยู่ข้างในถ่าย story มาเป็นบรรยากาศในรถตอนกำลังขับ
อืม
เห็นแดชบอร์ดเห็นหน้าจอเห็นช่องแอร์
อืมอืม
เฮ้ยคนกลับมองว่า
อืม
มันอันนี้รถอะไรทำไมมันดูหรูคือเหมือนคนละ feel อะข้างนอกกับข้างในนะ
อ่า ใช่ใช่
เออ
คือการดีไซน์เขาอะต้องบอกเลยว่าโอเคเราเข้าใจแหละว่าตรงแอร์ทรงกลมๆแล้วก็มีตกแต่งนู่นนี่นั่นมันจะดูลักษณะคล้ายๆรถยุโรปพรีเมียมอยู่แล้วซึ่งเขาก็อยากให้มันดูเป็นพรีเมียมข้างในคือเวลาเราขับอยู่ในรถเราจะรู้สึกว่าคันนี้ใช้งานได้ครอบคลุมแหละแต่ในเมืองนอกเมืองไม่รู้แต่ว่าข้างในหรูหรามีฟังก์ชันต่างสะดวกสบายเทียบเท่ารถแบบพรีเมียมอยู่แล้วนี่ก็คือเป็นคอนเซ็ปต์เขาแหละเพราะฉะนั้นเวลาเราดูปุ๊บมันก็ดูหรูหราดูมันมีลูกเล่นทำให้รู้สึกว่าการตกแต่งเขามันเป็นรถหรูอ่ะเป็นรถหรูคันหนึ่งได้เลย
ฮะ อืมอืม ฮะ อืม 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 ฮะ ฮะ อืม
ประมาณนี้
ครับอันเนี้ยเชื่อไหมเปลี่ยนมุมมองผมนิดนึงนะแล้วก็ผมอยากจะถ่ายทอดสู่ผู้ติดตามรายการ DRIVE THRU ด้วยว่าบางทีเราเห็นรถที่อยู่ภายนอกเนี่ยเป็นทรง
ครับ
boxy shape เป็นกล่องๆดูถึกๆแบบเนี้ยอย่าคิดว่าข้างในมันจะแบบนั่งไม่สบายหรือว่าแบบดูลุยจนเกินไปใช่ไหมจริงๆข้างในเนี่ยมันมีความพรีเมียมอยู่ขึ้นอยู่กับแต่ละค่ายเขาจะดีไซน์ออกมาแตกต่างกันออกไปแล้วกันนะ
ดูโบราณนะ อ่า อืม ใช่ใช่
แต่ทีนี้เอาล่ะพูดถึงตัวรถกันพอสมควรนะฮะ รถที่เป็นทรงออฟโรดแบบนี้ฮะเอาไว้ลุยเนี่ยระหว่างเส้นทางที่เราขับจากรังสิตนครนายกนะฮะวิ่ง เส้นอะไรพวกธัญญะแล้วก็ไปออกทางพหลโยธินวิ่งมิตรภาพ บน on-road เขาเป็นยังไงในมุมมองของคุณช้างขับสบายไหมการเร่งการเบรกมันเทอะทะตามที่เราเห็นภาพลักษณ์แบบนี้ไหม
ครับ อืม อ่า ความใหญ่โตเนี่ยไม่รู้สึกแตกต่างจากรถ
ฮะ
PPV ทั่วไปอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
หุ่นเขาเนี่ยคล้ายๆกันเท่าๆกัน
ฮะ
แต่ข้อดีของเขาอย่างหนึ่งคือสำหรับ วิ่งบนทางเรียบเนี่ยมันจะให้ความนุ่มนวลเพราะว่าต้องบอกว่ารถยนต์จากทางประเทศจีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเซ็ตช่วงล่างให้นุ่มนวล
อืมครับ
ซึ่งถ้าผมบอกคือนุ่มนวลอาจจะนุ่มนวลเกินไปด้วยซ้ำในสำหรับการขับทางตรงแต่ถ้าเกิดสมมติเราวิ่งตรงๆทั่วไปไม่ได้ส่ายไปส่ายมาไม่ได้เปลี่ยนเลนอะไรมากหรือไม่ได้เข้าโค้งแรงๆเนี่ยโอเคปกติทั่วไปให้ความนุ่มนวลทั้งคนนั่งและคนขับเลยแต่ว่าถ้าสมมติโอเคเราซนๆหน่อยเนี่ยอาจจะต้อง
ฮะ ฮะ
ระวังนิดนึงแต่ต้องมีสมาธิแต่ต้อง concentrate กับการควบคุมพวงมาลัยนิดนึงอย่าไปเหวี่ยงเขาเยอะเพราะว่าเขาจะโยนตัวเนื่องจากเขาจะสูงเขาสูงได้ท้อง220กว่าๆเนี่ยมันสูงพอสมควรแล้วก็ล้อเขาเป็นล้อแบบ
อืม อืม
all terrain ก็คือยางหนา
ฮะ
แก้มหนาเพราะฉะนั้นมันจะมีการโยตัวให้ตัวได้เยอะ
ฮะ อื
เราต้องระวังนิดนึงว่าถ้าเราขับรถอย่างเงี้ยโอเคขับตรงๆทั่วไปไม่มีปัญหาเลยครับนุ่มนวลรูดสบายถนนฝาท่อบ้านเราหรือในกรุงเทพเนี่ยโอ้โหผมว่ามันเหมาะกับรถอย่างนี้นะ
ม ฮะ ฮะ
ลุยลูดนุ่มนั่งสบายเลยครับแล้วก็อัตราเร่งเนี่ยออกตัวเนี่ยโอเคไม่มีปัญหาเหยียบปุ๊บมันพุ่งเลย
อืม ฮะ
ในช่วงลอยลำแล้วถ้าเราไป kick down สักหน่อยเนี่ยมันอาจจะมีช่วงรอในการเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนระบบจะ hybrid จะมอเตอร์ผสานกันเล็กน้อยรอเราสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาแล้วพอมาปุ๊บเขาก็จะพุ่งพอเขาลอยลำไปแล้วเขาก็จะโอเคการเปลี่ยนเกียร์ต่างๆก็ถือว่าไม่กระตุกไม่กระชากมากนักถือว่าดีแล้วก็เบรก
ฮะ อืม อืม
เบรกผมมองว่าพอดีตัวไม่ถึงกับดีมากหรือแย่มากคือมันจะแข็ง
ฮะ อืม
ต้านเท้าเล็กน้อยแต่ถ้ากดหนักไปก็เอาอยู่เหมือนกัน
ครับ อืม
แต่สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับยางนะครับยางเขาเป็นยางแบบเหมือนยางกึ่งๆลุยนะ
ฮะ ฮะ ฮะ
ดอกบางๆเนี่ยมันก็อาจจะเกาะถนนได้ไม่เท่ายางเรเดียลธรรมดานะครับ
อืม ครับซึ่งจริงๆนะสำหรับผมนะผมกลับรู้สึกว่าคือผมมาจากเก๋ง100%เลยเก๋งเตี้ยๆ
นี่คือทางเลือก
<laughs> แข็งๆสปอร์ตสปอร์ตเลยนะพอมาขับอันเนี้ย
อืม อืม อ่า
แรกๆรู้สึกว่ามันมันออกแนว นุ่มหรือโยนโยนไปนิดหนึ่งจนกระทั่งได้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆที่ลองด้วยกันเขาบอกว่ามันเป็นธรรมชาติของรถทรงนี้ใช่ไหมฮะ
อืม อืม รถสูงใช่รถสูง
การเบรกมันอาจจะไม่ได้แบบจึ๊กตามเท้าเรามันอาจจะมีระยะในการแบบโยนนิดๆให้เรารู้สึก
ใช่ มีโมเมนตัมมีโมเมนตัมรถมันสูงมันจะมีโมเมนตัมให้เราแบบเขาเรียกว่าเหวี่ยงตัวเราไปข้างหน้าบ้างเล็กน้อย
อืม ฮะอืม
มันจะแบบมันจะมีการหน่วงหน่วงออกตัวไม่ได้หน่วงไปข้างหลังเบรกก็จะหน่วงข้างหน้าอะไรลักษณะนี้ใช่รถสูง
ฮะ อืม ค่ะแต่ว่ารถสไตล์เนี้ยที่พอดีมีคุณนฤทธิ์เขาถามมาว่าอันนี้เป็น EV หรือเปล่าต้องบอกว่าเป็น
ครับ
XEV
ไฮบริด
ก็คือเป็นไฟฟ้า
อืม
ประเภทหนึ่งแต่ว่าเป็น hybrid ก็คือมีแบตเตอรี่เสริมอยู่ด้วย
อ่า
แต่แบตเตอรี่ของ
คือไม่เป็นรถไฮบริดนะครับ
รถสไตล์นี้คุณช้างฮะ
ใช่ฮะ
เขามาเพื่อเพิ่มสมรรถนะใช่ไหม
คือตัวนี้ต้องบอกว่ามันก็คือเครื่องยนต์ hybrid ชนิดหนึ่งเป็นระบบ
ฮะ
hybrid นี่แหละคือเหมือน H6 เหมือนใน
โจไลออน
แทง 500
อ่า
เจอเรออนเพียงแต่ว่าเครื่องยนต์อาจจะคนละสเปคซึ่งเป็นเครื่องยนต์
ฮะ
2.0 ลิตรเทอร์โบอะไรก็ตามแต่ทีเนี้ยเขาก็เอาระบบไฟฟ้ามาประสานเพื่อเป็นระบบ
อืม
hybrid แต่ว่าโอเคในเรื่องของสมรรถนะแน่นอนถ้าเกิดเครื่องยนต์
ฮะ
2,000 เทอร์โบอย่างเดียวเนี่ยมันซดน้ำมันกระจายแน่ๆครับสำหรับตัวถังขนาดนี้แล้วมันอาจจะมีแรงไม่พอเพราะว่าแรงม้าอาจจะไม่พอกับตัวถังแล้วก็ต้องการที่จะกำลังในการออฟโรดถูกไหมเขาก็เลยโอเคเอาระบบ
อืม อืม ครับ
hybrid ที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยระบบไฟฟ้าที่ทางบริษัทเขาเก่งเรื่องไฟฟ้าเรื่องระบบมอเตอร์ไฟฟ้ามาประสานกลายเป็นระบบ
อืม ฮะ
hybrid ปั๊บทีเนี้ย มันก็จะได้พลังเพิ่มจากตัวมอเตอร์ไฟฟ้าไปช่วยการขับเคลื่อนของเครื่องยนต์ประสานเข้าไปกลายเป็นทั้งเครื่องยนต์เทอร์โบและมอเตอร์ไฟฟ้าโอเคกำลังออกมาสูงสุด300กว่าแรงม้าโอ้โหแรงแน่นอนไม่ต้องห่วงแต่
ฮะ อืม อืม
hybrid ของเขาเนี่ยเขาเน้นย้ำกับทางเราว่าโอเคขับไปคุณอาจจะได้ตัวเลขไม่สวยงามมากนะเพราะด้วยความที่รถใหญ่
อืม
ใหญ่มากเลยหนัก2ตันกว่าเนี่ยมั้ง2.3 ตันนี่มันใหญ่พอสมควรเลยใหญ่พอๆกับแรปเตอร์ใหญ่พอๆกับเอเวอเรสต์แหละบอกตรง
ใช่ ใช่ใหญ่จริง
เพราะนั้น
<laughs> ฮะ
มันหนักรถมันหนักครับ
เออ ฮะ
และทรงกล่องก็เราอยู่ครับต้านลมอีกต่างหาก
อืม
แถมใส่ล้อเริ่มเลย
ฮะ
อัตราที่เปลือง9หรือ10โลลิตรถ้าสำหรับผมที่เคยขับรถใน
ฮะ
tier เนี้ยในระดับเกรดเนี้ยผมมองว่าเฉยๆครับไม่เปลืองแต่ไม่ได้ประหยัด
ก็คือปกติของเขา
ปกติของเขาเพราะว่าเขารถใหญ่
อืม ฮะ
อย่างรถใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็อยู่9โลลิตร10โลลิตรเต็มที่เลย10
อืม
13 14เนี่ยมีเห็นแต่ยากมากอยู่ที่การขับขี่หรือการจราจรด้วยเพราะฉะนั้นการขับขี่ทั่วไปอ่ะเรามองว่าเราขับรถทั่วไปอ่ะรถไซส์แบบเนี้ยน้ำหนักขนาดเนี้ย
ครับ อืม อืม
มันไม่ตัวเลขไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ดีกว่าแต่แค่ว่ามันไม่ได้แบบรู้สึกว่าโอ้นี่
ฮะ
hybrid ทำไมมันต้องประหยัดแต่คุณอย่าลืมว่าคันมันใหญ่มาก
อืม ใช่ใช่มันเหมาะกับการขับไปเรื่อยๆชิวๆไม่กระโชกโคกฮากคือขับไปแล้วก็แบบเท่ๆหล่อๆแบบพี่ดอมอย่างเงี้ยนะไปใหญ่ๆ <laughs> เออ
คือผมมองว่าขับรถแบบนี้อย่าไปคิดเรื่องตรงนั้นมากเอาสมรรถนะเดี๋ยวสมมติเราเข้าป่าลุยๆอย่างเงี้ยเรากระทืบคันเร่งปุ๊บรถมันมีพลังพร้อมอ่ะหรือว่าเราตะกุยออฟโรดที่เราไปตะกุยกันเห็นไหม
ฮะ ฮะ อืม ฮะ เออ ฮะ ฮะ
เราแทบไม่ต้องแตะคันเร่งเลยมันมีแรงของมันไปอันนี้คือจุดประสงค์หลักๆคือการที่จะเอาประสาน
ใช่ อืม
hybrid มาร่วมกับเครื่องยนต์เบนซินของเขา
ครับ อ่าซึ่ง
ประมาณนี้ประมาณ
ตรงเนี้ย ผมรู้สึกว่าตอนที่ขับ on road นะคุณช้าง
ครับ
เหมือนพวงมาลัยมันเบาๆอ่ะมันหวิวหวิวอ่ะมันเบาไปนิดนึงขนาดตั้งเป็นสปอร์ตให้มันคมแล้วนะมันก็ยังมีความหวิวแต่
อ๋อ ครับ
ยกจากตรงนี้พอไปอยู่ในออฟโรดเฮ้ยกลายเป็นสบายแฮะไม่ต้องบังคับพวงมาลัยมากทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นฮะ
ของมัน ครับ คือรถอย่างเงี้ยโอเค ด้วยความที่เขาเปลี่ยนยางเป็นยางแบบ all terrain ด้วยซึ่งดอกยางมันหนา
ฮะ
การสัมผัสพื้นถนนน่ะมันจะต่างกับยางแบบ radial ที่เราใช้ทั่วไปหรือยางแบบ high terrain ทั่วไปเพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยเกาะถนนพูดตรงๆนะถ้าวิ่งทางเรียบอ่ะ
ฮะ
แล้วด้วยยางที่มันเป็นเหลี่ยมเลยนะเป็นเหลี่ยมสัมผัสถนนเหลี่ยมเลยเนี่ย
ฮะ
มันจะเหลี่ยมมากและดอกยางค่อนข้างจะมีความแข็งกับรับกับถนนกดน้ำหนักมากไปหน่อยทำให้
ฮะ
มุมอะไรที่เราโยกเนี่ยมันเบาบวกกับเขาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามันเลยยิ่งเบา
ฮะ
ทีนี้ถ้าเราตั้งขับเนี่ยไม่ต้องตั้งเป็นโหมดสปอร์ตคือพวงมาลัยให้หนักที่สุดแต่มันก็ยังเบาอยู่ดีก็เหตุผลเดียวกันก็คือด้วยความที่ล้อมันเป็นล้อคนละแบบแล้วพวงมาลัยเขาน้ำหนักอาจจะเป็นไฟฟ้าซึ่งผมมองว่าเขายังอาจจะปรับเซตน้ำหนักได้ยังไม่ค่อยเหมาะสมกับการขับขี่โดยทั่วไปนักเพราะว่า
ครับ อืม บนถนนใช่ไหมบนออนโรดอืม
ใช่ใช่ใช่บน อาจจะไม่แย่แต่ว่าเราจะต้องใช้สตินิดนึง เรา <laughs> อย่าไปเผลอเพราะมันเบาจริงๆครับมันเบาจริงๆ
ฮะ ฮะ
แต่พอเข้าออฟโรดปุ๊บมันกลายเป็นทุกอย่างที่มันแย่ตรง
อืม
on-road อ่ะพออยู่ออฟโรดปุ๊บมันโอเคเลยมันนุ่มมันนั่งผมได้นั่งทั้งเบาะหน้าได้ขับแล้วเป็นนั่งข้างหลังด้วยผมรู้สึกว่า
ฮะ อืมใช่ใช่ มัน
ไม่โยนไม่ดีดไม่กระแทกไม่เหวี่ยงเราเท่าไหร่อันนี้คือมันก็มีความแตกต่างนะครับสำหรับตัวแทง300
ฮะ อืม ครับทีนี้ให้คุณช้างเสริมประสบการณ์นิดหนึ่งอย่างสนามที่ไปเนี่ยนะที่เราไปขับกัน
ครับ
บนเขายายเที่ยงข้างๆ SSB Park เนี่ยนะฮะขึ้นไปแล้วเนี่ยสำหรับผมนะเนื่องจากเป็นครั้งแรกในการลองแบบออฟโรดผมอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยสนามมันหินพอสมควรเลยมีทั้งน้ำทั้งทรายทั้งความแคบแต่ว่าอันนี้เต็ม10คุณช้างมองว่ายังไงสภาพสนามกับวิธีการขับในนี้ฮะ
ถ้าเต็ม10นะเอาสมมุติว่าตอนนี้ที่เราไปอ่ะมันเป็นสภาพแห้งเนี่ยฝนไม่ตก
ฮะ
ถ้าผมมองจริงๆมันก็มีความยากประมาณหนึ่งแหละถ้ารถเราไม่มีระบบอะไรช่วยเหลือเลย
อืม
ไปแบบเพียวๆรถรุ่นเก่าๆเนี่ยอาจจะยากหน่อยเพราะว่าต้องใช้การเร่งต้องใช้สมมติถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยต้องเปลี่ยนเลี้ยงคลัตช์อะไรให้เป็นอะไรลักษณะนี้ใช่ไหมครับแต่พอเป็นรถรุ่นใหม่อ่ะ
ฮะ
ความยากสนามนี้จริงๆถ้าเกิดเท่าที่ผมประเมินเนี่ยมันประมาณ2หรือ3เลเวล2เลเวล3 เพราะมันยังมีโขดหินใหญ่ๆที่เราต้องปีนแล้วรถมันตะแคงไปตะแคงมาอยู่
ฮะ อ
แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเส้นทางที่เขาทำไว้ตรงเนี้ยมันยังพอขับไปได้ไม่ลำบากนะเพราะว่าด้วยรถที่มันไปง่ายจริงๆมันก็ยอมรับว่ารถสมัยใหม่มันไปง่ายมากมันไม่ต้องใช้แรงเยอะมันก็เติมคันเร่งนิดเดียวมันก็สามารถจะขึ้นไปได้แล้วก็บวกกับช่วงล่างของเขาค่อนข้างนุ่มไงนุ่มจากทางเรียบจำได้ไหมครับ
ืม ฮะ อืม ฮะฮะ
พอมาเจอตรงนี้ปุ๊บโอ้เวลามันตกหลุมเวลามันปีนขอนไม้เวลามันตกร่องมันมันนุ่มมันแล้วยาง
มันชดเชยให้เรา
ด้วย
อืม
มันชดเชยให้พอดีเลยแล้วก็ถ้าสนามที่เราไปวันนั้นอ่ะ
ฮะ ฮะ
มันฝนตกหนัก มีขี้เลนมีขี้โคลนมีอะไรเกาะถนนเละเทะอันนั้นความยากมันจะเพิ่มเป็นประมาณ6 ทันทีเลย
อ่า อ๋อครับ
เพราะมันลื่นไง
อืมแต่นี่เนื่องจากมันแห้งมันก็มีความยากของมันคือพวกหินพวกไม้ที่เราปีนมันใช่ไหมฮะ
พอมันลื่นปุ๊บ ยาก มันแห้ง มันง่ายครับเพราะว่าล้อมันไม่ลื่นไม่สลิปเลยระบบแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมายเพราะมันล้อมันแทบจะไม่ลอยไม่ยกไม่ลื่นไม่สลิปมันก็กระจายน้ำหนักสี่ล้อวิ่งได้ปกติ
อืม อื ม ฮะ อืม
ถ้าล้อลื่นเมื่อไหร่ปุ๊บสมมติล้อขวาหน้าลื่นล้อซ้ายหลังลื่นทีนี้เอาแล้วมันแล้วทีนี้เราต้องทำยังไงต้องเย่อมันยังไงให้มันไปได้
ฮะ
แต่เขาก็มี
อืม
diff lock นะหน้าหลัง
ครับ
ก็จบ
ครับ
ซึ่งวันนั้นเราไม่ได้ใช้เลยเพราะว่า มันไม่มีสถานการณ์ให้เราลองใช้เลยเพราะว่าเสียดายคือมันแห้งไปหน่อย
อืมอ่ะขยายนิดนึง diff lock คืออะไร
แต่ถามว่ามัน ก็สนุกดี
diff lock หน้า diff lock หลังคืออะไร
diff lock ก็คือเป็นการล็อกเฟืองท้ายด้านหลังนะสมมติว่ารถปกติเนี่ยมันจะวิ่งเป็นธรรมดาเนี่ยมันจะมีการชดเชยแรงเวลาเลี้ยวโค้งซ้ายเลี้ยวโค้งขวาเนี่ยล้อในโค้งมันจะหมุนช้ากว่าล้อนอกโค้งเสมอไม่งั้นรถมันจะเลี้ยวไม่ได้เนี่ยดื้อทีเนี้ยมันข้อเสียคือเวลาลุยป่า
อืม อืม ฮะ
เวลาพื้นลื่นมันจะกลายว่าปั่นได้ล้อเดียวรถมันก็ไม่ขยับ ไอ้ diff lock ก็คือเป็นล็อกเฟืองท้ายหลังเพื่อให้ล้อหลังเนี่ยมันวิ่งเท่ากันทั้งสองล้อซ้ายขวาทีนี้มันก็ปั่นขึ้น อุปสรรคได้ง่ายขึ้น แต่ล้อหลังยังไม่พอบางรุ่นมีแต่ล้อหลังใช่ไหมเดี๋ยวนี้รถใหม่ๆพัฒนาให้มีล้อหน้าด้วยคู่หน้าด้วยขับเคลื่อนสี่ล้อใช่ไหมก็จะมีล้อหน้าด้วยทีนี้ล็อกเป็นสี่ล้อเลยพูดง่ายๆคือพูดง่ายๆครับสมมติว่าวิ่ง
ฮะ ฮะ ฮะ
100% เนี่ย
ฮะ
ล้อหน้าหลังเนี่ยเฉลี่ยรวมกัน50-50วิ่งหมุนเท่ากันเลยมันก็เลยทำให้สามารถที่จะมีการปั่นเพื่อที่จะขึ้นจากอุปสรรคได้ง่ายกว่า
ฮะ อื
และง่ายกว่าหมุนล้อเดียวนึกออกไหมรถทั้งคันหมุนแค่ล้อเดียวหรือสองล้อมันอาจจะขึ้นยาก
ม ครับ ครับ
หมุนสี่ล้อเลยขึ้นง่ายกว่า
อืมอืม
โดยที่ล้อในล้อหนึ่งเนี่ยมันช่วยตะกุยล้อที่มันลอยล้อที่มันไม่ลอยเนี่ยมันช่วยตะกุยหมดเลย
ครับ
อันนี้คืออธิบายง่ายๆก่อนนะครับจริงๆมันอาจจะมีการซับซ้อนนิดหน่อย
อ่า ใช่อันนี้ขยายเพิ่มนิดนึงว่าที่เห็นในคลิปที่กำลังขับกันเนี่ยมันดูเหมือนง่ายนะเพราะว่า
นะ
มันมีฟังก์ชันในการช่วยก็คือกดโหมด 4 Low ที่คุณช้างบอกเมื่อกี้ทั้ง 4ล้อมันจะช่วยกันหมุนไปพร้อมๆกัน
ใช่โฟโล ใช่
แล้วก็มีแรงบิดที่เท่าๆกันหมุนไป
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ช้าๆถ้าอันไหนมันไม่เกาะพื้นอันอื่นมันก็ยังช่วยอยู่ มันก็เลยดูเหมือนง่ายไปเรื่อยๆช้าๆอันนี้คือเทคโนโลยีของออฟโรดแต่ทีนี้
ใช่ ใช่
พอดีผมมีโอกาสได้ลองในรอบที่ไม่ได้ใช้โหมด 4 Low คุณช้าง พอเป็นโหมดธรรมดาที่เป็น
อืม
all wheel drive อะ
ออดูได้
มันมีความยากพอสมควรนะ มันก็จะแบบลื่นๆไม่ค่อยเกาะถนนเหมือนที่เราเห็นในคลิปแบบนั้นอืม
อ่า ใช่ใช่เพราะว่าโหมด all wheel drive เนี่ยคือมันต้องบอกมันเป็นโหมดการขับขี่ทั่วไป
ฮะ
คือมันจะกระจายกำลังแบบแปรผันตลอดเวลาแล้วแต่อุปสรรคหรือแล้วแต่ความฝืดของแต่ละล้อมันบอกไม่ได้นะว่าตอนนี้วิ่ง50
ครับ อืม
50ตอนนี้ล้อหน้าวิ่งมันบอกไม่ได้มันจะแล้วแต่เลยทีนี้พอมันไปเจอถนนอุปสรรคเนี้ยเอาละกว่ามันจะประเมินกว่ามันจะคิดออกว่าฉันต้องกระจายล้อแรงไปล้อนู้นล้อนี้ล้อนั้นที่มันลื่นที่มันไม่ลื่นล้อที่มันเกาะยืดอยู่มันจะใช้เวลานานกว่า
ครับ อืม
เขาถึงแบบเวลาเข้าป่าเลยต้องเป็น four low เพราะว่ามันทดเกียร์ให้โอเคทดเกียร์ให้กำลังเครื่องมาแน่นอน
อืมอืม ฮะ
สองคือระบบฟังก์ชันต่างเนี่ยมันกระจายกำลังไปได้เยอะขึ้น
ฮะ
ด้วยการที่เกียร์เนี่ยมันถูกทดไงมันเลยทำให้ยิ่งกำลังเยอะขึ้นเครื่องยนต์ก็ทำงานอาจจะทำงานรอบสูงจริงแต่ว่ามันไม่ต้องใช้แรงมากเพราะอัตราทดเกียร์มันค่อนข้างสูงมันจะแตกต่างกันกับการใช้
อืม อืม
all wheel drive ธรรมดาแต่ว่าถามว่าเมื่อวานที่ขับไปถามว่าใช้ได้ครับเพราะว่ามันยังไม่มีถึงขั้นแบบโหล้อลอยยกชี้ฟ้าอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ครับ อืม
แล้วก็มันไม่ลื่นด้วยมันยังไปได้เรื่อยๆไม่ยากถึงบอกว่าประมาณเลเวล2เลเวล3เนี่ย
ครับ อืม
ใส่ all wheel drive ขี่ได้สบายๆอยู่แล้วรถสมัยนี้โหขับเคลื่อนสี่ล้อมันเทคโนโลยีมันโอเค
ครับ อืม ครับ อันนี้เพิ่มนิดนึงสำหรับบางท่านที่อาจจะยังไม่เคยไปประสบการณ์ในออฟโรดแล้วเห็นแบบคลิปที่เราลุยๆกันแบบเนี้ยฮะวิธีการขับออฟโรดจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องขับยังไงต้องตรงไปรักษาพวงมาลัยให้ตรงหรือว่ามันต้องหลบไปหลบมาฮะ
จริงๆแล้วมันไม่ตายตัวนะเอาเป็นว่าแล้วแต่สภาพพื้นที่ก่อนแต่หลักๆง่ายๆเลยนะครับจากประสบการณ์นั้นเราก็ไม่ได้ลุยป่าจริงจังมากแต่ว่าผมก็มีโอกาสได้ทดสอบในสนามที่เป็นออฟโรดมาบ่อยๆเหมือนกันในหลายค่ายที่เขาจัด
ครับ ฮะ ฮะ
ก็จากประสบการณ์คือแบบแรกเลยถ้าสมมติมีคนบอกลายง่ายเลยเขาจะบอกลายเราเขาจะยืนบอกให้ซ้ายให้ขวาถ้าไม่มีเราก็ต้องดูคันนำที่เป็นคันต้นแบบถ้าไม่มีอีกเราต้องดูว่าถนนที่เราไปเนี่ยล้อมันจะต้องปั่นไปทับอะไรบ้างเช่นกิ่งไม้ลื่นไหม
ครับ อืม อืมฮะ
เช่นโขดหินลื่นไหมแหลมไหมหรือว่าข้างๆเนี่ยมันเบียดกับอะไรไหมสามารถเบี่ยงได้ไหมร่องนี้ใหญ่ร่องนี้เล็กถ้ามีร่องใหญ่เราต้องลงไหมหรือเราต้องค่อมไหมอันนี้คือต้องประเมินหน้างานโดยรวมก่อนว่ารถเราสูงพอไหมใต้ท้องไหมยางแบบไหนลุยยังไงลายนี้ไปไหวไหมอันนี้คือมันต้องมีความรู้พื้นฐานของตัวสมรรถนะของรถตัวเองเป็นหลักด้วยถึงจะไปลุยืป่าได้
อ ม อืม
นี่
ครับครับ
มันก็มองหลายๆอย่างนะครับสถานการณ์ต่างๆมันอาจจะไม่ได้ตายตัวมากนัก
อืม
แต่โดยรวมแล้วถ้าเราไม่ได้ลุยแบบโอ้ถึงขั้นแบบขึ้นเขาชะโงกแบบฝนตกหนักๆเนี้ย
ฮะ
ขับไปสบายแล้วขอแค่อย่าไปเหยียบแง่งหินที่มันแหลมเกินไปหรือใต้ท้องเราประเมินแล้วมันไม่สูงจนติดเพลาหรือติดแท้งเครื่องยนต์ถังน้ำมันถังมันเนี้ยโอเคหลักไปได้แน่นอน
อืม อืมครับคือหลักๆก็คือเราก็ดูทางที่
ดูทาง
มองแล้ว save ตัวเราแล้วก็ save รถมากที่สุด
ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่คืออย่างบางทีเราเห็นทางตรงๆนะแต่มันมีโขดหินอยู่
ใช่ไหมฮะ อืม ฮะ
แล้วมันมีต้นไม้อยู่ข้างอีกข้างหนึ่ง
ฮะ
เราก็คิดว่าปีนขึ้นไปเถอะไม่เป็นไรปีนได้พ้นแต่ปรากฏว่าพอรถเอียงปุ๊บไปฟาดไอ้ต้นไม้ที่มันอยู่ข้างแตกอันเนี้ยมันก็คือเหมือนเราต้องมองหลายๆมุมว่าถ้าปีนมันจะโดนหรือถ้าจะโดนต้องปีนยังไงอาจจะต้องมีการประเมินหน้างานเล็กน้อย
อืม อื
นิดนึง
มฮะ
แล้วต้องดูนะว่ารถเราสูงไหมโช้คเดิมโช้คไม่เดิมโช้คแข็งโช้คอ่อน
ฮะ อืม
มันมีปัจจัยเยอะ
อืม
มันต้องค่อยๆศึกษาไปครับ
ฮะฮะ อ่าอีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเขาก็คือตัว Tank Turn อ่า
Tank turn
Tank Turn คือการเลี้ยวในวงแคบมันคืออะไรอันนี้มันคืออะไรแล้วก็มันใช้ได้จริงไหมฮะ
ใช่ ใช้ได้จริงไหมใช้ได้จริงก่อนคือ tank turn นี้ต้องบอกว่าเวลาสมมติว่าเราขับไปในป่าแล้วกันเขาจะเน้นในป่าแล้วกันนะ
ฮะ
เราไปเจอทางแบบแคบมากเลยแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วต้องเลี้ยวกลับแต่มันมีพื้นที่เลี้ยวกลับประมาณแบบหนึ่งเลนเล็กๆเงี้ย
ฮะ ฮะ
ซึ่ง tank turn อาจจะคันใหญ่ไม่สามารถจะเลี้ยวกลับทีเดียวจบได้เพราะว่าวงเลี้ยวเนี่ยจริงๆเขาต้องบอกก่อนนะวงเลี้ยวเขาไม่ได้กว้างมากนะครับก็ถือว่าแคบสำหรับรถใหญ่ขนาดนี้แต่สมมติมันยังไม่พอต้องการอีกเขาคิดระบบ
ฮะ ฮะ อืม
tank turn มานั่นก็คือเวลาเรา เข้า four low กดปุ่ม tank turn ปุ๊บหักพวงมาลัยสุดปล่อยรถไประบบมันจะคำนวณเลยครับว่าอ๋อตอนนี้ต้องการใช้ระบบนี้เขาจะค่อยๆเร่งรถไปปุ๊บเสร็จโดยการที่เขาจะใช้ระบบเบรกเนี่ยเป็นการล็อกล้อใดล้อหนึ่งด้านหลังไว้
ฮะ ฮะ
ล้อในโค้งสมมติเราเลี้ยวข้างไหนเขาจะล็อกล้อหลังด้านนั้นไว้หนึ่งล้อ
อ๋อเลี้ยวขวาก็คือล้อหลังขวาล็อกไว้เหมือนปักหมุดวงเวียน
ถูกต้อง ล็อกไปคล้ายๆเหมือนปักหมุดวงเวียนถูกต้องเหมือนใช้เป็นจุดหมุนน่ะและอีกสามล้อมันก็จะตะกายกระดึบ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 ไปเรื่อยๆมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ารถมันโดนเหมือนแบบโดนหมุนหันตูดไปด้วย
ฮะ โดนบังคับใช่ไหมฮะอ่า
มันเลยยิ่งแคบ อันนี้คือถือว่าเป็นข้อเขาเรียกเป็นเทคโนโลยีที่เขาฉลาดคิดนะ
อืมแล้วอย่างนี้ใช้บนกับรถบนถนนปกติได้ไหม
เราก็ค่อยๆ ไม่ได้เพราะว่ามันต้องอาศัยความลื่นของ
อืม
ล้อทั้งสามที่เหลือเป็นการปั่น
อืม
ไอ้ตัวจุดวงเวียนที่เรา mark ไว้
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นทางปกติที่มันเหนียวเหนียวหรือเป็นมีความฝืดมากเนี่ย
ครับ
โอกาสทำให้ระบบพังสูงครับเพราะว่าเรื่องของตัวแผ่นเฟืองท้ายเรื่องของอะไรต่างๆที่เป็นแผ่นคลัตช์ในระบบเฟืองท้ายมันอาจจะเสียหายได้
อืม อืม
เขาก็เลยเน้นว่าเฉพาะทางลื่นเท่านั้นนะครับเฉพาะในป่าหรือเฉพาะในที่มันจำเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับอะไรเงี้ยถ้าเป็นทางดำปุ๊บ
อืม ฮะ
ก็ถอยหลายรอบหน่อยแล้วกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวระบบมันเสีย
อืม อืม
เป็นตัวช่วยแล้วกันถ้าไม่สะดวกก็กลับธรรมดานี่แหละ
ครับอืมครับเอาล่ะสรุปในเบรกแรกนี้เรื่องของราคาคุณช้าง
ครับ
ในฐานะที่อยู่เช็คราคา
ราคา
<laughs> มีข้อมูลที่หลากหลายทั้งรถในกลุ่มนี้ทั้งราคาแล้วดูแล้วมันอยู่ในเกณฑ์ไหนถูกไปไหมแพงไปไหมสมเหตุสมผลไหม
ถ้าแว็บแรกผมมองว่ามันเกินคาดเกินไปนะพูดถึงเลยราคาก่อนเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นน้องใหม่
ครับ
มาในตลาด แต่บังเอิญว่าโอเครูปทรงเขา กันฉีกออกไปว่ารูปทรงแบบนี้นะในประเทศไทยในรถกลุ่มเนี้ยยังไม่มี
ฮะ
แล้วก็ราคาที่ต่ำกว่าล้านยังไม่มีแน่นอน
อืม
นอกนั้นถ้าทรงประมาณนี้ลุยออฟโรดจ๋าๆประมาณนี้ทรงประมาณนี้น่าจะขยับไปโอ้2 3 4 ล้านแน่นอน6ล้านก็มี
ใช่มันน่าจะเกิน2 ล้านนะถ้าเป็นสไตล์นี้ใช่ไหม
ใช่เกินอยู่แล้วครับเกินอยู่แล้วแน่ๆแล้วก็ พอมานั่งอีกทีเรื่องระบบ
ฮะ
โอเคเรื่องระบบช่วยเหลือต่างๆรอบคันระบบกล้องเอด้าต่างๆผมมองว่าเฉยๆเพราะเดี๋ยวนี้มันมีหมดแล้ว
ฮะ อืม
แต่อีระบบออฟโรดเนี่ย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยใส่มาในรถราคานี้ซึ่งมีไม่กี่รุ่นที่มีครบได้ระดับนี้เพราะว่านอกจากเอเวอเรสต์และกันสมมตินะหรือรถบางค่ายที่มีเล็กน้อยอาจจะไม่ครบทุกระบบนัก
ครับ
ก็ต้องข้ามไปรถที่แบบฝั่งยุโรปแพงๆเลยแบบหลักแบบ
อืม
4-5 ล้านไปเลยถึงจะมีไอ้ระบบออฟโรดบางชนิดที่มันยังมีอยู่ใน
อ๋อ เหรอฮะอ๋อก็คือต้องคือฟีเจอร์เหล่านี้จะมาตามราคา
200 ใช่ ตามราคาครับถูกต้องถูกต้อง
เออ ฮะฮะ
ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะดีกว่าหรือไม่ดีกว่านะแต่ว่ามันมีให้ไง
อ่า ครับ ครับ
มันมีให้ยกตัวอย่างเช่นอย่างอีกกล้องที่มัน แสดงภาพใต้ท้องรถ
ฮะ
อัตโนมัติเวลาขับเข้าไปแล้วกล้องมองเห็นโปร่งใสเลยใต้ท้องละโปร่งเห็นขอนไม้วิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า ฮะ
ปกติไอ้กล้องแบบเนี้ยมันจะอยู่ในรถราคา4 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฮะฮะฮะ
หรืออาจจะแบบ2 ล้านหรืออาจจะล้านปลายๆก็มีบางรุ่น
อืม ครับ
แต่เนี้ยเขาก็มีให้ไง
อืมแต่อันนี้ประมาณ
แต่อย่างแท้งเทิร์นเนี้ยไม่มีนะแท้งเทิร์นนี้ยาก
1.6 ล้าน จนถึง 1.8 ล้านก็ถือว่าโอเคสมเหตุสมผล
คือถ้ามองว่าคนที่ต้องการรถประมาณนี้
ฮะ
ไปก่อนแล้วเรื่องราคาค่อยไปคิดอีกทีดีกว่า
อ๋อ
ผมคิดว่าอย่าไปคิดเรื่องราคาก่อนแล้วเอารถเกิดว่าคุณอยากได้อย่างนี้ไหมเพราะว่าผมมองว่า
อืมฮะ ครับ
แรปเตอร์ก็แพงนะ
ฮะ
ทำไมขายดี
อืม อืม
<laughs> ถูกไหม
ฮะ
ถูกไหมครับเพราะว่าผมว่ามันเป็นรถที่มองว่าเป็น passion หรือมองว่าความชอบก่อนดีกว่าว่าแบบ
อืม
โอเคกับระบบนี้ไหมโอเคกับรูปลักษณ์มันไหม
ครับโอ้ประโยคนี้น่าสนใจให้ดูว่ารถนี้เหมาะกับเราหรือเปล่าเราใช้รถ่ในสไตล์นี้หรือเปล่าก่อนที่จะไปมองเรื่องราคาไม่งั้นคุณก็เอาราคาเป็น่ที่ตั้งแล้วไปเปรียบเทียบกับ
รูปลักษณ์เนี่ย ใช ใช่ ใช โอ
ซีดาน้ ที่เป็นแบบ luxury ที่เป็น
เทียบเลย
saloon มันก็จะเป็นคนละสไตล์ใช่ไหมครับอืม
ถูกต้อง งั้นผมว่าราคา1.8 ล้านผมไปซื้อรถนู่นก็ได้อันนี้มันเกินมันกว้างไปมันกว้างไปเอาแบบอันเนี้ยชอบไหมคุณใช้ไหมชีวิตประจำวันคุณโอเคไหมกับรถอย่างนี้ไหมอะไรอย่างนี้ไหมแล้วค่อยมาดูราคาไหวไหมโอเคเปล่า
อ่า ครับ อืม อืม ครับ อืมอ่ะ
แล้วก็ไปเทียบกับระบบทั้งหมดเลย
ได้เผื่อประกอบการตัดสินใจช่วงแรกเดี๋ยวหมดเวลาละแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามา
ก็
Q&A กันคุณช้างผมฝากคำถามไว้เลยเนื่องจากว่าเรากำลังคุยถึงรถขนาดใหญ่นะฮะมีหลายคนถามเลยคุณเจนนี่เจนบอกว่าคันนี้ไม่เหมาะกับผู้หญิงแน่เลย
ครับ ได้ครับ โอ้ย
ส่วนคุณวันบอกว่า น่าจะเหมาะกับผู้ชาย เดี๋ยวเราไปตอบกันในช่วง Q&A นะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวขอบคุณคุณช้างในเบรกนี้เดี๋ยวคุยกันต่อในช่วงหน้านะฮะคุณช้างเดี๋ยวคุยกันต่อนะครับ
ได้เลยครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
นะก็โหหลายคนชอบก็ดีใจนะที่ได้หยิบเนื้อหาสาระมาคุยกัน แต่ว่าก่อนจะพักกันนะฮะผมมีข่าวจากทาง PEA มาฝากนะ จริงๆก็ไปในช่วงของ Off Road ไปเลยนะ PEA บอกว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ก็ขอแนะนำในกรณีที่มีน้ำท่วมหรือน้ำขังในระยะนี้นะ ซึ่งก็เป็นประกาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะมีข่าวสารในเรื่องของสภาพอากาศเตือนกันในช่วงระยะนี้นะครับ PEA ก็เลยฝากว่า ให้ประชาชนนะครับติดตามข่าวสารในเรื่องของประกาศตามสภาพอากาศจากหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับ หากเกิดกรณีเตือนภัยนะก่อนน้ำท่วมเข้าบ้านก็แนะนำให้รีบขนย้ายอุปกรณ์ไฟฟ้าและสิ่งของย้ายขึ้นที่สูงนะฮะกรณีเป็นบ้านชั้นเดียวงดใช้ไฟฟ้าโดยเด็ดขาดนะครับกรณีเป็นบ้าน2ชั้น หากน้ำกำลังจะท่วมชั้นล่างก็ปลดเฉพาะด้านล่างก็ได้เหมือนกัน ส่วนถ้าบ้านไหนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมขังเป็นเวลานานนะครับ แนะนำนะครับก็ให้ไปพักอาศัยอยู่ด้านบนของบ้าน แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือว่าช่างไฟฟ้าที่มีความเชี่ยวชาญ มาเป็นผู้ปลดสวิตช์ด้านล่างนะรวมถึงการซ่อมบำรุงต่างๆ เพื่อความปลอดภัยในการใช้ต่อไปด้วยนะครับ สอบถามเพิ่มเติม PEA Contact Center 1129 นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นึงครับ
Drive THRU ความรู้เสิร์ฟถึงรถ